ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระ แก้วมรกตนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2408 นะครับ เป็นพระที่ แกะแม่พิมพ์โดยช่างหลวงนะครับ สร้างปลุกเสกโดย หลวงปู่สุริยันโตพรหมรังสีสุรคังเป็นผู้สร้างปลุกเสกนะครับ ในงาน นะครับของวัดพระแก้วนะครับ เป็นพระที่พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยผสมข้าวสุกนะครับ มีมวลสาร มี เกสรดอกบัวทั้ง5นะครับ แล้วก็ มี ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับดินเจ็ดสระ คาบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ เอาน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ แล้วก็ มี น้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็พระหักแตกพระกำแพงนะครับและมีมวลสารแร่หลายชนิดครับ มีแร่เหล็กไหลผงไพดำมี แร่สกัดไกรสิทธิ์ทั้งหลายแหล่นะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณแรง มีพุทธคุณ น่าสะสมครับเป็นพระของปู่สุริยันโตพงศรีสุรคังเป็นผู้สร้างเป็นผู้ปลูกเสกนะครับ ดูครับขยายด้วยกล้อง 1000x นะครับตอนนี้เห็นคราบ ดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับแล้วก็มองเห็น คราบเกสแล้วก็เกสร ดอกบัวทั้ง5นะครับ ดูครับ เกสรมีผงพุทธคุณ เยอะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ชมนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์3ฤดูนะครับพระแก้วนะครับ สวยครับ หาดูยากครับดูความเก่าหมดจนย่อนะครับ มีคราบ มีรอยลานรอยร้าวนะครับจากธรรมชาตินะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1000x ขยายด้วย อันนี้ขยายด้วยกล้อง 1000x นะครับ ดูครับ ครับ มีแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่เป็นพิมพ์ ฤดูหนาวนะครับนี่ครับ เม็ดผงพุทธคุณทั้ง5นะครับเปลือกหอยสุกหอยดิบคราบแคนไซต์นะครับ อันนี้เขียวๆนี่ก็คือคราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับ ดูครับ นี่ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับคราบ ครับเราเข้าข้าวน้ำมันตังอิ้วนะครับ ดูครับ สวยครับดูความเก่าครับ ความเก่ามีรอยลานนะครับธรรมชาตินะครับ ดูมีผลพุทธคุณ ผลพุทธคุณทั้ง5นะครับดูครับ ผลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นรอยเน่านะครับดูครับธรรมชาตินะครับ สวยมากครับดีมีการหดย่นย่อนะครับ มีนี่ครับทองครับเม็ดทองนะครับ นี่ครับ ขอพระมีการหดย่นย่อนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ ดูคราบดินศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเป็นธรรมชาตินะครับ ดูไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ถึง 2000x ครับ นี่ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ พระแก้วนี่จะมีผลพุทธคุณแรงพุทธคุณแรงนะครับเพราะว่ามีมวลสารเยอะครับนี่ครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกคราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับคราบน้ำมันตังอิ้วผงพุทธคุณทั้ง5เม็ดขาวครับคราบดินเจ็ดปงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับตรงนี้ครับ ดูครับ นี่เราดูกล้องขยาย 1000x นะครับ 1000x นะครับดูครับ 1000x นะครับนี่คือเป็นพิมพ์พระแก้วนะครับพระแก้วมรกต นะครับ พิมพ์ฤดูหนาวนะครับ3ฤดูนะครับ สวยครับ เดี๋ยวผมจะ ด้านหลังให้ดูนะครับ นี่คือพิมพ์ฤดูหนาวนะครับ นี่คือด้านหลังของพระ พิมพ์ฤดูหนาวนะครับดูครับ ครับดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับสีเขียวๆไหมครับ ดูครับ ดูครับนี่ทองครับนี่ทอง นี่ครับเม็ดทองครับนี่ เม็ดทองครับตรงนี้ครับแล้วก็อยู่ข้างล่างเนี่ยครับดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับ ดูครับ สวยมากครับดูครับ เนี่ยดินเจ็ดอันนี้ครับ นี่พระกำแพงครับพระกำแพง พระกำแพงครับ นี่ครับดูเม็ดข้าวสุกนะครับเม็ดเปลือกหอยนะครับเปลือกหอยดิบนะครับ แล้วก็ มีเปลือกหอยดิบนะครับ ผสมเม็ดข้าวสุกตำนะครับ ดูครับ นี่ครับสวยครับ พระหักแตกพระกำแพง ครับดูด้านหลังครับ นี่ไม่ใช่เม็ดหยกนะครับอันนี้จะเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินเจ็ดปงดินเจ็ดป่านะครับ เยอะนะครับ นี่ทองครับนี่ทอง ทองครับ แล้วองค์ต่อแล้วดูพิมพ์ต่อไปครับ พิมพ์ฤดูหนาว พิมพ์ทรงเครื่องนะครับมีทรงเครื่อง3ฤดูฤดูร้อน นะครับที่ฤดูหนาวนะครับสวยครับ สวยครับดูครับ ดูความหดย่นย่อของพระนะครับ หดเข้าไปข้างในนะครับดูหดย่นย่อมีรอยลายรอยร้าวนะครับ ดูหดนะครับหดบิดบิดงอเลยครับดูครับ นี่เขาหดนะครับดูหด ดูครับครับดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับดูครับ ครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับ พระนี่หดย่นย่อนะครับ ดูให้เป็นของเก่านะครับดูครับ หดย่นย่อนะครับดูครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูอีกทีนะครับ ดูความเก่าของพระนะครับดูครับ นี่คือของเก่านะครับต้องรู้ว่าเป็นของเก่านะครับศักดิ์สิทธิ์มากครับ ถ้าใครอยากได้ติดต่อมานะครับ สวยมากครับเพราะมีแบ่งปันให้ครับเนี่ยเพื่อจะเอาเงินมาร่วมบุญวันที่25นะครับ25งานกฐินนะครับงานกฐิน วัดเนินแดงนะครับเขาเปลี่ยนเป็นวันที่25นะครับเปลี่ยนเป็นวันที่25นะครับเปลี่ยนเป็นวันที่25ตุลาคมนี้ครับ นี่ครับสวยๆครับสวยมากครับ ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้โห คราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับดูคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่า ดูครับ คราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าคราบแคลไซต์นะครับเกาะบนคราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับน้ำมันทางอิ้วครับ คราบดินคราบแคลไซต์ทับถมบน คราบน้ำตังอิ้ว เน่านะครับ ดำๆครับดูครับ เม็ดทองมีครับ แร่เหล็กไหลผงไฟดำมีครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงมีครับ นี่พระหักแตกพระกำแพงครับ นะครับ เขียวๆพวกนี้ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับ ครับสวยครับดูองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็จะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูครับ นี่ครับโซนฤดูร้อนนะครับ ฤดูหนาวฤดูร้อน ดูครับดูความหดจนย่อของพระนะครับ ดูครับ ความหดจนย่อของพระครับดูครับนี่แหละครับ หดต้องหดปิ้นเข้าข้างในนะครับหดปิ้นเข้าไปในนะครับนี่ครับ แล้วก็จะยุบไปเหมือนกันนะครับมีรอยลันรอยร้าวนะครับ เนื้อนี่สวยมากครับของหลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะพิมพ์นะครับหลวงวิจารณ์เป็นผู้แกะพิมพ์ถวายนะครับ สวยครับดูครับมีลายเส้นนะครับมีเส้นสบงนะครับนี่ครับ เส้นจีวรนะครับเส้นสวยครับ สวยครับ นี่ครับช็อกครับ ช็อกเหลืองครับ ครับดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าครับผ้าหักแตกพระกำแพงครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับผงพุทธคุณทั้ง5ครับแล้วก็เปลือกหอยครับ สวยครับดูครับ นี่ครับ สวย นะครับสวยๆเลยครับ ถ้าเป็นพระแก้วมีพอมีให้แบ่งปันนะครับ แบ่งปันนะครับ สวยมากครับ จะดูด้านหลังครับ สามฤดูนะครับโอ้โห สวยมากครับข้างหลังจะมีครับ ดูครับ เขียวๆพวกนี้คือดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าแล้วก็นี่ แล้วก็ผงพุทธคุณทั้ง5แล้วก็ เม็ดศิลาธิคุณนะครับแล้วก็ เกสรดอกบัวนะครับทั้ง5ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับแล้วดินเจ็ดผงเจ็ดป่าเจ็ดท่า ผงปัทมังพุทธสิงเหผงมหาราชแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับคาบน้ำอ้อยเคี่ยวคาบน้ำ นางตังอิ้วเน่าครับดูครับเต็มไปหมดเลยครับ ดูครับดีครับ ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับพวกนี้ครับ นะครับผ้าหักแตกพระกำแพง ครับสวยครับ ดูครับอันนี้แร่โรเดียมนะครับ นี่แร่โรเดียมนะครับแร่โรเดียม เม็ดทองนะครับและนี่ก็แร่โรเดียมครับ แร่โรเดียมนะครับขยายให้ดูครับ นี่แวบเลยครับนี่แวบเลยครับ นี่แร่โรเดียมครับ เม็ดเท่ากับ ปลายเข็มนะครับเนี่ยแต่ขยายกล้องได้ชัดเจนเลยครับ ครับสวยมากครับดูครับ เดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ดูนะครับว่าจะสวยมากกว่านี้นะ ครับนี่ครับขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ เราจะดูเนื้อกันนะครับว่าเนื้อของพระแก้ว มรกตพิมพ์ ฤดูหนาวนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านชมนะครับ ดูครับดูความเก่านะครับ ดูความเก่านะครับ ครับเก่านะครับ จะหันพระให้ตรงๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีแร่เหล็กไหลผงไพดำอยู่ตรงใบหน้าเลยครับ พูดภาษาเรานะครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นี่คือพิมพ์ นี่ครับแร่เหล็กไหลผงดำนี่ก็เป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดป่านะครับ นี่ครับ คราบแคลไซต์นะครับแขนซ้ายนะครับ สวยครับดูครับ สวยครับ ดูครับความหดย่นย่อครับ ดูครับความหดย่นย่อครับ ดูครับ มีหลุมมีบ่อมีรอยต่ำ มีรอยสูงไม่เหมือนกันนะครับ ดูครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ คราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับเห็นไหมครับสีเขียวๆครับ นะครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ สวยมากครับดูครับ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ ทำไมพระมีพุทธคุณแรงก็นี่ครับ ดูเนื้อครับ ของโลกแบบทำดูครับแผ่นซ้ายนี่หนามากเลยครับ ดูครับเจอครับแผ่นซ้ายเต็มเลยครับ ดูครับแคลไซต์นะครับ ดำๆนี่คือแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ พวกนี้คราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบน้ำมันตังอิวนะครับ นะครับ นะครับ ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ เยอะครับช็อกเหลืองก็มีครับ ผมพุทธคุณทั้ง5ครับมี ดูครับ ดูครับ ดูผ้าเขาหดเข้าไปนะครับ หดข้างๆหมุนเข้าไปข้างในนะครับนี่ครับ หดยุบยุบย่นเข้าไปหมดนะครับ หดย่นย่อนะครับหดย่นย่อ มีรอยลานรอยลานรอยล้าวครับพระนี่เนื้อนุ่มนุ่มนุ่มครับนุ่มนุ่มไหมครับ เนื้อนี่นุ่ม สวยนะครับ พระนี่นุ่มมากครับนี่ครับถ้าเราขยายด้วยกล้อง 1600x เราจะเห็นทีครับ ดูครับนี่เจ็ดโป่งนี่เจ็ดป่า เยอะครับ พระแก้วนี่เขาต้องใส่เต็มที่เลยครับ เป็นพระ ที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ใครมีไว้จะดีมากครับ ไม่ต้องแขวนเอาไว้บูชาในบ้านก็ได้ครับ นะครับ สวดไปเถอะครับ พุทธังรัตนังนะโมสามจบพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนัง นะมะปะทะนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะโมพุทธายะ แล้วก็วาลลุกังสังวตังวาวาลลุกังสังวตังวาวาลลุกังสังวตังวา บูชาพระแก้วมรกตนะครับ สวดปลุกแล้วก็บูชาท่านขอพรท่านนะครับ จะดีครับ พระแก้วมรกตก็มาจากประเทศลาวนะครับมาจากลาวนะครับ มาจากลาว พระแก้วขาวก็มาจากลาวนะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ครับดูคราบดินนะครับ ดูครับสวยไหมครับ ดูครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับดูครับ ดูเป็นชั้นๆนะครับ ดูครับ ความเก่า ดูครับเป็นชั้นๆนะครับ เนี่ยมีเม็ดแดงๆสวยๆนะครับดูครับ ครับสวยมากครับดูครับ นะครับดูด้านหลังขององค์พระนะครับ ด้านหลังอันนี้พิมพ์ ฤดูหนาวนะครับตอนนี้ลมหนาวมาแล้วครับ นี่ครับดูครับ สวยมากครับดูครับ ดูครับครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับ ดูครับทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับอยากทุกท่านได้ดูครับ มีสูงมีต่ำ นะครับ ดูครับ ดูครับว่าสวยขนาดไหนครับ เนี่ยจากธรรมชาติโบราณอายุมากกว่า150 ปีก็เป็นอย่างนี้นะครับดูคราบเก่าคราบเน่าคราบผิว คราบของความเน่าของ น้ำมันตังอิวนะครับ ดูครับคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับดินศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับคราบ นี่ครับที่ว่าเป็น เม็ด ศิลาที่คุณนะครับนะครับพอเขาจับตัวกันก็กลายเป็นก้อนนะครับ เก็บตัวเป็นก้อนนะครับ เกิดจาก พลังพุทธคุณนะครับของศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ นี่ครับดูครับทางธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติทางนั้นเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขยายด้วยนี่ครับ 2000x ให้ดูเลยครับ นะครับให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีครบครับดูครับครับดินศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ มีหลายสีนะครับ ดูครับดินศักดิ์สิทธิ์มีสีฟ้ามีสีส้มมีสีเขียวนะครับไม่เหมือนกันนะครับ มีสีดำมีสีหลายๆสีนะครับ ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับมีทองครับไหมครับ ทองครับแวบเลยครับทองครับ ครับเดี๋ยวดูพิมพ์ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็ดูพิมพ์ ฤดูฝนนะครับ ฤดูร้อนนะครับไม่เหมือนกันนะครับฤดูหนาวนะครับไม่เหมือนกันนะครับ คนละพิมพ์นะครับนี่ครับ นี่ทรงเครื่องนะครับทรงเครื่อง ทรงเครื่องนะครับ อันนี้ฤดูร้อนนะครับทรงเครื่อง สวยครับดูเนื้อครับ โอ้สวยมากครับ ดูครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำอันนี้ผงชอกเหลืองผงพุทธคุณทั้งห้า นี่ครับแล้วก็ อันนี้คาบดินเจ็ดบ่งดินเจ็ดป่านะครับดินเจ็ดท่าครับคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูครับคาบแขนซ้ายนะครับดูครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับพระแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับดูครับเป็นเม็ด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 นะครับเพื่อจะก่อตัวเป็นผืนนะครับดูใบหูท่านครับภาษาเรานะครับ ดูครับ นี่นะครับ นี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับ นี่ครับ นะครับดูความเก่าครับ ดูแขนซ้ายนะครับพระเขาจะมีแสงสว่างนะครับ ในองค์พระจะเหลืองสวยนะครับแต่องค์พระเนี่ยสวยมากครับ เพราะว่าพระศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขามีพุทธคุณในตัวเขาจะเปล่งเหลืองเหมือนพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์องค์ไหนที่เขามีศีลมีธรรม มีวิชาอาคมมีพุทธคุณสูง ผิวพรรณเขาจะเหลืองสวยนะครับเหมือนกันนะครับคือนี้เขามีพุทธคุณครับดูครับ ดูครับดูครับมีเหลืองๆอยู่ด้านในครับเห็นไหมครับ สวยมากครับเห็นไหมครับ พระเขามีพุทธคุณสูงนะครับเพราะเขา อบด้วยวิชาคมไว้นะครับแล้ว ในเนื้อก็มีแต่ของพุทธคุณมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูเนื้อพระจะสวยเหลืองเงา นุ่มนุ่มนิ่มความสวยนะครับบ่งบอก แล้วก็มองหาพุทธคุณ นะครับมีผงวิเศษเยอะไปหมดนะครับดูครับ ผงวิเศษทั้งนั้นเลยถ้าคนดูเป็นจะรู้ครับ คือผงวิเศษทั้งนั้นเลยครับดูครับ ผงวิเศษนะครับนี่คือผงวิเศษ ผงพุทธคุณนั่นเลยครับ ดูครับ เราไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย พระที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ เป็นชั้นๆเป็นชั้นๆจับตัวเป็นก้อนนะครับเป็นชั้นๆนะครับ ครับเม็ดเหลืองเม็ดอะไรมีครบนะครับดูครับ นี่แหละพระที่มีพุทธคุณสูงเป็นอย่างนี้นะครับดูครับ ก็จะมีไม่เหมือนกันอย่างทุกอย่างครับในเนื้อเดียวไม่มีเหมือนกันนะครับดูครับ ทุกอย่างไม่มีเหมือนกันนะครับ เขาเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างกายภาพทุกอย่างไม่มีเหมือนกัน อยากท่านได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับ ดูครับ นะครับทุกท่านได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับ ครับสวยไหมครับ นี่ครับคือพระแท้ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นคราบธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ดูไว้นะครับ นี่แหละครับของแท้ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ทรงฤดูร้อนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ดูครับคราบแคลไซต์ทับถมน้ำคราบน้ำมันตังอิวนะครับเห็นไหมครับ นะครับที่เป็นเส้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 นฝอยๆเหมือนเส้นผมเส้นนั่นคือขึ้นคราบแคลไซต์ขึ้นเป็นเส้นนะครับแล้วกล้องผมเขาจะหนาปึกนะครับแต่ครับกล้องผมขยายทะลุลงไปครับเห็นคราบฟิล์มอยู่นะครับเนี่ยนะครับ ความกล้องมันขยายทะลุทะลวงลงไปได้ครับ ยังเห็นคราบฟิล์มเป็นเส้นๆอยู่นะครับเห็นไหมครับนี่คือแคลไซต์นะครับ มีคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดบาทดินเจ็ดท่านะครับดูครับ คราบแคลไซต์นะครับดูครับ นี่แหละคือธรรมชาตินะครับพระจะอมเหลืองสวยนะครับ นี่แหละครับความสวยความศักดิ์สิทธิ์ของพระนะครับ นี่ครับคือพระสมเด็จระฆังแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สวยมากครับดูครับ สวยนะครับ ดูองค์ต่อไปนะครับ มี3องค์อันนี้ ทรงฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวนะครับไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่โหสวยมากครับ ดูครับ ดูคราบครับ ดูครับ หน้าอกคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ เพราะว่า พระแก้วนี่เขาใส่พุทธคุณเยอะครับมวลสารเยอะครับมีครบทุกอย่างนะครับ แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำมีแร่มี ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่ามีน้ำมีผงพุทธคุณทั้งห้ามี ว่านดอกบัวเกสรดอกบัว โอ้ยเยอะแยะไปหมดครับ นะครับดูครับสวยครับดูการหดย่นย่อนะครับดูครับ ดูรอยหดนะครับโดยหดนะครับ หดลึกเข้าไปในนะครับดูครับหดลึกเข้าไปนะครับ ดูครับรอยหดหดลึกเข้าไปเลยนะครับ นี่คือเขาหดย่นย่อนะครับ หดย่นย่อจะเป็นอย่างนี้นะครับ หดบิดเข้าไปในครับม้วนเข้าไปในนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์เต็มไปหมดเลยครับ ข้างในยังมีคราบแคลไซต์นะครับดูครับ นี่แหละวิธีการ เข้าแคลไซต์หมดเลยครับดู นี่ครับดำๆนี่ก็แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำเขียวๆคราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับ ดูครับ นะครับนี่ทองโหทองแผ่นเบลเลอร์เลยครับ ทองประกายทองวาบเลยครับ ทองคำนะครับนะครับแวบ ทองคำเม็ดเบลเลอร์เลยนะครับนี่ครับแวบเลยครับ ทองคำนะครับนะครับ นะครับ ทองคำเม็ดใหญ่มากครับเนี่ย ทองคำเม็ดใหญ่มากเลยครับ เนี่ย ทองคำ ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าครับครับดินเจ็ดวงเจ็ดป่า นะครับ ภาพเป็น โอ้สวยครับดูครับ สวยทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังอีกหน่อย นะครับดูทั้ง สามองค์เห็นทั้งหมดเลยด้านหลังด้านหน้าเห็นหมดเลยครับ โอ้ยสวย เนี่ยพระสมเด็จระฆังถ้าได้เนื้ออย่างนี้นะ สวยมากครับดูเนื้ออย่างเดียวครับไม่ต้องไปดูพิมพ์พระครับ เพราะพิมพ์พระแก้วก็สวยอยู่แล้วครับ เราดูเนื้อดูมวลสารนี่ครับดูครับ เราดูมวลสารนี่ครับดูมวลสารนี่ครับต้องอย่างนี้ครับ ครับดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านี่ครับดูครับนี่ครับ แล้วครับแคนไซต์นะครับนี่ครับ แคนไซต์ต้องเป็นแคนไซต์เลยนะครับดูครับ ดูแคนไซต์นะครับดูครับนี่ครับต้องอย่างนี้นะครับ นี่ครับต้องอย่างนี้นะครับ สวยมากครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับกดติดตามเยอะๆนะครับ